สวัสดีครับเพื่อนๆ cha BB channel ครับ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะครับ พร้อมกับมีมีดมาแบ่งปันเช่นเดิมนะครับ7เล่มนะครับ มีอีเน็บ3เล่มนะครับ มีดแคมป์1เล่ม แล้วก็ มีดปลายบัว2เล่ม มีดแล่1เล่มนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ เล่มแรกนะครับ มีดแล่นะครับ เล่มนี้ทำจากตลับลูกปืนนะครับ ตีร้อนขึ้นรูปจากตลับลูกปืนนะครับ สันหนา4 มิลนะครับ สันหนา4 มิล ความกว้างอยู่ที่3 นิ้วนะครับ3 นิ้ว2 หุนนะครับ ด้ามประดูนะครับด้ามประดูฝักประดูนะครับ จากตลับลูกปืนนะครับ มีดแล่ ใคร หามีด เข้าครัวอยู่นะครับ เหมาะสมเลยเล่มนี้นะครับ ความยาวอยู่ที่6 นิ้ว 6 นิ้วกว่าๆนะครับ ความกว้าง3 นิ้วนะครับ สันหนา4 มิลนะครับ สันหนา4 มิลด้ามฝักประดูนะครับด้ามฝักประดู วันนี้นะครับมาเปิดส่งท้ายปีเก่านะครับ วันนี้จะเอามาลดราคาให้นะครับ ลดราคาให้จากราคา เดิม ลงมา 200-300 นะครับ เล่มหนึ่งเล่มที่2ที่3นี่เป็น เหล็ก ตะไบนะครับ เป็นเหล็กตะไบ นะครับ เล่มนี้ความยาวอยู่ที่11 ครึ่งนะครับ ความยาวที่11 ครึ่ง สันอยู่ที่4 มิลนะครับ สันอยู่4 มิลนะครับ ความกว้างของใบอยู่ที่ 1.7 นิ้วนะครับ 1 นิ้ว 7 หุนนะกว้างอยู่ที่ 1.7 นะครับความยาว 11 ครึ่งนะครับ ด้ามประดู่นะครับ ฝักไม้สักทองนะครับเล่มนี้ฝักไม้สักทอง มีด ตลับมีด ตะไบนะครับก็ขึ้นชื่อด้วยความคมนะครับ จะคมมากนะครับ มีดตะไบจะคมมาก นี่ใช้งานจิปาถะนะครับใช้งานเบาๆได้นะครับ งานหนักไม่แนะนำนะครับงานหนักไม่แนะนำ ใครสนใจปิดได้เลยนะครับมีดปลายบัวจาก เหล็ก ตะไบนะครับมี2เล่มเล่มนี้12นิ้วนะครับเล่มนี้12นิ้ว สันหนา5มิลนะครับ สันหนา5มิลเป๊ะเลยนะครับ ความกว้าง น่าจะ 1.7 นะครับ 1.7 นะครับความกว้าง 1.7 ความยาวที่12นิ้วนะครับเล่มนี้จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย ยังเป็นด้ามประดู่นะครับ ฝักไม้สักทองนะครับ ฝักพวกนี้แถมให้นะครับอย่าไปคิดมากนะครับว่าสวยไม่สวยอันนี้คือเราแถมให้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่มากนะครับ ดีกว่าซื้อมีดไม่มีฝักนะครับอันนี้คือฝักแถมให้ ส่วนสีเล่มนี้เป็นเหล็กตลับลูกปืนนะครับ ตลับลูกปืนเล่มนี้มีดแคมป์นะครับมีดแคมป์ ความยาวอยู่ที่ 11.3 นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 2 นิ้วนะครับ สันหนา5มิล 5 มิลกว่าๆนะครับสันหนา5มิล5มิลครึ่งนะครับ สันหนา5มิลครึ่ง อันนี้ด้ามน่าจะเป็น ไม้ตะแบกหรือไงก็ไม่รู้นะครับ ไม่น่าเป็นประดู่ นะครับ 11.3 นิ้วนะครับมีดแคมมีเล่มเดียวนะครับจากตลับลูกปืนนะครับสันหนา5มิลกว่านะครับความกว้างอยู่ที่2นิ้วนะครับ ใครสนใจปิดได้นะครับมีดแคมมีเล่มเดียว ด้ามไม้สักทองนะครับ ตลับลูกปืนก็ขึ้นชื่อด้วยความคมนะครับคมอยู่นานนะครับแล้วก็สนิมกินช้าหน่อยนะครับสนิมกินได้ไหมกินได้นะครับแต่กินช้า เล่มที่4นะครับ เป็นอีเนปนะครับตลับลูกปืนนะครับเล่มนี้สวยเลย นะครับ ความยาวอยู่ที่ 11.6 นะครับ 11.6 สันหนา สันหนา6 มิลกว่านะครับ สันหนา6 มิลกว่านะครับ ด้ามชิงชันนะครับด้ามชิงชัน วันนี้มาลดราคาให้นะครับด้ามชิงชัน 11.6 เล่มนี้นะครับความกว้างอยู่ที่ 2.2 นะครับ ความกว้างอยู่ที่ 2.2 ใครสนใจอีเน็บตลับลูกปืนนะครับ ปิดได้เลยนะครับ เล่มนี้ 11.6 นะครับ เล่มนี้ก็ ตลับลูกปืนเช่นกันนะครับ 11.6 นะครับ 11.6 เท่ากัน สันหนาอยู่ที่ 6 มิลนะครับอันนี้หนาอยู่ที่ 6 มิล ความยาว 11.6 ด้ามชิงชันนะครับ ด้ามชิงชัน อันนี้มีตำหนินิดนึงนะครับมีตำหนินิดนึง ก็ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ ใครสนใจปิดได้เลยนะครับ อีเน็บมีมา3เล่ม เล่มสุดท้ายเล่มที่6นะครับ อันนี้ 11.7 นะครับ 11.7 สันหนา6 มิลนะครับสันหนา6 มิล ความกว้างอยู่ที่ 2.2 นะครับด้ามนี้ก็เป็นชิงชันเช่นเดิมนะครับ ใครสนใจปิดได้นะครับตลับลูกปืน ฝักเป็นไม้สักทองนะครับไม้สักทองทั้งหมดยกเว้นมีดแล่นะครับ ฝักเป็นประดู่ด้ามเป็นประดู่นะครับ <coughs> เอามาดูราคากันครับมีดแล่นะครับ <coughs> จากขายอยู่ 1,180 บาทนะครับวันนี้ผมลดให้นะครับ 1,050 บาทนะครับมีดแล่ 1,050 บาท ส่งท้ายปีเก่านะครับลดราคาให้ 1,050 บาท ส่วน มีดปลายบัวนะครับจากเหล็กตะไบนะครับมี2เล่มนะครับ วันนี้ก็มาลดราคาให้นะครับจาก 1,180 เหลือ 1,000 บาทถ้วนนะครับ เล่มละ 1,000 นะครับ นี่ก็ 1,000 นะครับ ใครสนใจปิดได้เลยนะครับเล่มละ 1,000 ส่วนตลับลูกปืนนะครับมีดแคมป์นะครับ 1,280 บาทนะครับวันนี้นะครับลดเลย 1,100 บาทถ้วนนะครับ 1,100 บาทถ้วนมีเล่มเดียวนะครับ มีเล่มเดียวใครสนใจปิดได้เลยนะครับ 1,100 บาทนะครับ อีเน็บ3เล่มนะครับ 1,100 บาทเช่นกันนะครับ พร้อมฝักนะครับชุดนี้พร้อมฝัก 1,100 บาท ทุกเล่มนะครับ อีเน็บ3เล่ม 1,100 บาทนะครับ เล่มนี้ก็ 1,100 บาทเล่มนี้ 1,000 บาทนะครับ ใครสนใจปิดได้เลยนะครับ ID Line แล้วก็เบอร์โทรผมก็จะอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับ มีดเวลาเอาไปใช้มีปัญหานะครับส่งกลับมาเคลมได้นะครับบินแตกหักนะครับ ส่งกลับมาเคลมได้นะครับ วันนี้มาลดราคาให้นะครับวันนี้มาลดราคาให้ ใครสนใจนะครับอีเหน็บตลับลูกปืนนะครับ มีดปลายบัวนะครับ 1,000 บาทถ้วนนะครับ นี่ก็ 1,000 บาทนะครับ ส่วนเล่ม4ถึงเล่ม6นะครับ เล่ม4ถึง เล่ม3ถึงเล่ม6นะครับ 1,100 บาทนะครับ วันนี้ลดราคาให้นะครับใครสนใจปิดได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ID Line แล้วก็ช่องการติดต่อผมจะลงรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะครับใครสนใจเข้าไป ดูได้นะครับ แล้วก็ผมก็ยังมีแบบโอนเช่นเดิมนะครับยังไม่มีปลายทางนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ จะประมาณนี้นะครับ มีมาทั้งหมด7เล่มนะครับ <coughs> ใครสนใจปิดได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ